ค่ะมื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐกับน้องเนยก็สิมาเล่าประวัติน้องยูกินะคะน้องยูกิที่ทุกคนรู้จักในนามนางเอกเสียงวิหกอ่าหมอลำเสียงวิหกอืมที่เป็นกระแสดังอยู่ตอนนี้อ่าช็อกวงการบันเทิง
ค่ะ ที่ตอนนี้กำลัง เป็นกระแสช็อกวงการบันเทิงค่ะเพราะว่าน้องได้ออกมาลาวง
ใช่ช็อกวงการหมอลำใหญ่เลยพี่น้องอ่า
อืม วงการบันเทิงหมอลำ
น้องเดี๋ยวออกมาโพสต์ค่ะจะมาเล่าชีวิตอ่าชีวิตที่ต้องสู้ทั้งน้ำตาของน้องยูกิเพ็ญผกานางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นเออน้องเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนำน้องเนย
แม่นค่ะกว่าสิมาเป็นนางเอกหมอลำมีความเป็นมาจั่งใด
อืมก็สิมาเป็นนางเอกผ่าน ผ่านอีหยังมาแน่อ่ะน้องยูกินางเอกหมอลำดาวรุ่งมาแรงแห่งคณะหมอลำเสียงวิหกอ่าน้องก็ได้เล่าเส้นทางชีวิตก่อนสมหวังได้เป็นนางเอกหมอลำตั้งแต่อายุเพียงสิบสามปีน้องก็เข้าก็เข้าอันเข้ามาวง
แม่นค่ะ เข้ามาในวงตอนสิบเอ็ด ย่าง สิบสอง
อ่า
ก็ถือได้ว่าน้องเติบโตมาพร้อมกับวงของบอสนกพงศกรค่ะ
วง อ่าบอนก
เพราะว่าเป็นปีแรกที่บอสนกตั้งวงขึ้นมา
อืม
ก็
บอบอนกตั้งวงขึ้นมาช่วงอ่าสี่ปีก่อนน่ะแม่นบ่อ่าช่วงน้องเข้ามาพอดี
แม่นค่ะช่วงน้องสิบเอ็ดสิเข้าสิบสอง
สิบเอ็ดอ่าสิเขาย่างเขาสิบสองแม่นบ่อ่าแต่น้องก็อยู่บ่ทันได้เป็นนางเอกเนาะมามาตอนนั้น
บ่ค่ะตอนนั้นเป็นคล้ายๆว่าแสดง นักแสดงประกอบอยู่ค่ะ
อ่า อืมน้องก็คือแบบว่าสร้างผลงานมาเรื่อยๆเนาะแล้วบอสก็
เขาเอิ้นว่ามาเอาประสบการณ์ไปก่อน
อ่ามาประสบการณ์อ่าเล่าเส้นน้องก็ได้เล่าเส้นทางชีวิตอืมที่น้องได้เป็นหมอลำดีก่อน
มาเป็นนะคะก็คือ พอน้อง สิบสาม ปีค่ะ แสดงกับบอสนกตอน สิบสาม ปี บอสนกก็ได้มาบอกว่า ให้น้องอะเป็นนางเอกหมอลำพี่กุ๊ก
อืม
แต่ว่าน้องก็ต้องไปลดน้ำหนัก
อืม โอ
เพราะว่าตอนนั้นน้องเป็นเด็กน้อยแบบตัวกลมอ้วนตาฮัก
้ โอ้โอ้โอ้อวบตัวนะเออเออเออแม่อยู่จำได้อยู่ตอนน้องประกวดเนาะเออ
แม่นค่ะ ให้น้องลดน้ำหนัก น้องก็ลดน้ำหนัก
ภายในสองเดือนแม่นบ่สิบกิโล
สองเดือน ลดไปเกือบสิบกิโลกรัมค่ะ
ป๊า ด
บ่ว่าสิเป็น
จนจำบ่ได้เลยเนาะเออจนจำไม่ได้เลย
อืม บ่ว่าสิเป็นการออกกำลังกาย งดอาหาร คุมอาหาร
อืม
น้องก็เฮ็ดทุกทาง เพราะว่า
อืม
น้องอยากเป็นนางเอกหมอลำ
อืม
น้องก็มีการฝึกอยู่เรื่อยเรื่อยค่ะ บ่ว่าสิเป็นฝึกร้อง ฝึกแสดงหลายหลายอย่างก็เฮ็ดให้น้องมีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยเรื่อยจากเด็กน้อยตาดำดำ
อืม อุ้ย อืม แล้วแล้วแฟนคลับมิตรหมอลำนะที่รักน้องอ่ะเอ็นดูน้องให้มาลัยน้องคืนละหมื่น
อืมค่ะ เพราะว่าช่วงมีน้อง
อืม เจอด่านทดสอบสุดหินหลายด่านและทางเดียวที่ทำให้น้องผ่านได้ก็คือต้องสู้อ่าน้องสู้มากเลยน้องเนย
นี่ล่ะค่ะ น้องก็สู้มาตลอดดราม่าเข้ามาหลายแรงในระหว่างที่น้องช่วงบูมบูมอะค่ะพี่น้อง
อ่า อ่า อืม
บ่ว่าสิเป็นดราม่ามันเหมาะสมอยู่ติที่เฮ็ดแบบนี้ อายุ
อายุยังน้อยขึ้นมาเป็นนางเอกเออขึ้นมาเป็นนางเอกอีกบาดนี้
ส่ำนี้เหมาะสมอยู่ติที่ไปแสดงแบบนั้นอืม แต่มันก็เป็นเพียงแค่การแสดง
ใช่ใช่อ่าน้องเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นคุณพ่อเป็นชาวญี่ปุ่นคุณแม่เป็นชาวชัยภูมิแต่แทบไม่มีภาพจำของผู้กำเนิดคุณพ่อคือท่านได้เสียชีวิตตั้งแต่น้องยังเกิดเออตั้งแต่น้องเกิดมาอ่า
แม่นค่ะ อื ม ก็เลยได้มาอยู่บ้านเราเนี่ย มาอยู่
อ่าก็เลยน้องบอกอีสานใช่มาอยู่ไทยก่อนมีพ่อเลี้ยงอดีตนักร้องนักดนตรีวงหมอลำซิ่งเขามาเติมเต็มความอบอุ่นและสอนร้องเพลงอ๋อเพิ่นมีพ่อเลี้ยงอืม
ประเทศไทย อืม มีพ่อเลี้ยง
มีพ่อเลี้ยงเป็นนักดนตรีในวงหมอลำอ่าเป็นคนสอนอ่าจุดประกายความฝันน้องอ่า
พ่อเลี้ยงเป็นคนสอน ให้รำ
จุดประกายความฝันให้อยากเป็นนางเอกหมอลำตั้งแต่เรียนอยู่ประถมศึกษาปีที่สามป๊าดเด็กน้อยแห้งปสามน้องน้อยยังแค่นี้โอ้อยากเป็นหมอลำแสดงว่าน้องใจรักแห้ง
อ๋อ แต่พอเห็น ไปแสดง ไปประกวดนำรายการต่างๆว่าสิเป็นการหมอลำ
อืมออกประกวด อ่า
ไมค์ทองคำเด็กน้อย
ตอนมีอายุเออ
น้องก็ไปเสียงดีแรงเคยเบิ่งอยู่
อืม ปสามหรือตอนมีอายุเก้าขวบเนาะอ่าพ่อกับแม่พาเดินสายประกวดเกือบทุกจังหวัดอ่าออกรายการทีวีพี่น้องตีก็สิเป็นน้องน้องตอนนี้น้องแบบสวยนี่ดูปัจจุบันเนาะตัวนี้เนาะอ่ายูกิเล่าน้องได้เล่าย้อนไปว่าเส้นทางศิลปินของเธอเริ่มจากรูปร่างเมื่อตอนอายุสิบเอ็ดขวบอ่าพ่อแม่สนับสนุนให้เป็นนักร้องรถแห่อ่าเพราะอยากให้ลูกได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อที่จะได้มีความเคยชินกับการแสดงบนเวทีอ่าเมื่อมีโอกาสได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆจะได้ไม่ตื่นเต้นเพิ่นว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม แม่นค่ะ
อ่าก่อนมาสมัครเป็นสมาชิกคณะหมอลำเสียงวีหกอืม
น้องก็เป็นเอฟ ซี ของบอสนกนำ
อืมน้องก็เลยได้มาสมัครอัน
ค่ะ ก็เลยอยากมาสมัครวงนี้
เออเป็นในวงนี้เนาะเนาะเด็กน้อยแห้งแม่เด็กน้อยแห้งนะที่ที่มาสมัครเป็นหมอลำปกติ
บอสนกก็ได้รับเข้ามา ก็ถือว่าบอสนกให้โอกาสเดะให้โอกาสเด็กน้อยที่จะเข้ามาฝึกประสบการณ์
เออให้โอกาสแห้งแม่นปกติเด็กน้อยนี่เพิ่นสิบ่ค่อยอั่นมาเฮ็ดให้เฮ็ดงานจังซี่เนาะย้านว่าเฮาใช้แรงงานเด็กบ่หรือเป็นจั่งใด
แม่นค่ะ ใช่
อันนั้นดราม่าเยอะแยะเนาะพี่น้องเนาะเออปีแรกๆยังไม่ได้เป็นนางเอกหาประสบการณ์อ่ายากมากค่ะไม่มีอะไรง่ายไม่มีอะไรสะดวกเลยเพราะน้องยังเด็กเนาะนอน
อืม แม่นค่ะ
กลางดินกินกลางทรายขับถ่ายกลางทุ่งนาอ่ายูกิฉายภาพให้เห็นความสำเร็จมิได้มาง่ายๆอ่าแต่เมื่อมุ่งมั่นที่จะเป็นนางเอกหมอลำแล้วก็ต้องสู้น้องว่าจังซี่ใช่
เทิงเรียน เทิงเรียนเทิงยามมื้อคืนเป็นแสดงหมอลำ
อ่า ทั้งเรียนก็ออกงานอืม
ยามกลางวันมาเรียน
เดินสายเออ
ค่ะ
อยู่อ่าพอมาปีที่สองพี่นกบอกว่าให้หนูเป็นนางเอกนะอ่าดีใจและภูมิใจมากค่ะอ่ามันเป็นความฝันของน้องไงของเด็กน้อยคนหนึ่งอืมตอนน้องสิบสามปีนะน้องได้เล่ามาอ่าคือแบบว่าได้ทำในสิ่งที่เรารักได้ทำงานแล้วมีค่าจ้างด้วยอ่าน้องบอกงี้อ่าหลังจากที่ได้รับโอกาสจากนกพงศกรหัวหน้าคณะหมอลำอ่าความสวยใสบวกกับความสามารถสะสมมาตั้งแต่วัยเยาว์เออก็เลยทำให้เธอแบบว่าขยับขึ้นมาเป็นนางเอกหมอลำแถวหน้าเลยแถวหน้าที่อายุหน่อยที่สุดในประเทศไทยพี่น้องอืม
อืมนี่ล่ะค่ะ ปีนี้น้องสิบสามปีแม่นบ่พี่กุ๊ก อืม อืม แม่นค่ะแล้วก็มีเอฟ ซี แบบล้นหลาม
เอฟซี แบบหลายพวงมาลัยแบบอืมนี่เบิ่งภาพนี่
คืนละเป็นหมื่นพี่น้อง
อือคุณอะหลายหมื่นก็มีน้องเนยเออ
เนาะเป็นปีก็มีเดะพี่ลางเทื่อเห็น
ใช่ใช่ อันมาไล่มากกว่า แปดหมื่น บาทอุ้ยเบาละคนขิงลูกบางทีล่ะอ่าซึ่งเธอคือยกรายได้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกบาททุกสตางค์ค่ะพี่น้องอ่า
นี่ล่ะค่ะก็เป็นความกตัญญู
อ่าใช่น้องก็น้องก็บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองมาไกลมากเพราะว่าสู้กับปัญหาหลายอย่างมาจริงๆอ่า ยูกิคือร่ำไห้เล่าทั้งน้ำตาน้องเนยอ่ะแต่ก่อนเงินหายากมากน้องบอกพ่อกับแม่คือเป็นหนี้เป็นหนี้สินอ่ะหนูเป็นเด็กหนูก็นั่งฟังจะทำยังไงให้พ่อแม่มีเงินมาใช้หนี้เขาให้ได้เออน้องน้องมีความคิดไหมน้องเนย
กว่าสิมา แม่นค่ะฐานะก็บ่ได้ว่าเป็นฐานะร่ำรวยค่ะ
น้องมีความคิดมาตั้งแต่น้อยอืม ใช่มีครั้งหนึ่งที่เงินในกระเป๋าแม่เหลืออยู่แค่หนึ่งร้อยบาทแม่ก็ถามว่าจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีจะหาเงินมาซื้อข้าวซื้อของกินอะไรประมาณนี้นะพี่น้องพอมาถึงจุดที่เราทำงานมีเงินช่วยท่านได้คือรู้สึกดีใจอ่ายูกิปล่อยโฮเมื่อพูดถึงจุดนี้
อืม
จุดที่แบบตกต่ำที่สุดที่บ่มีเงินนะพี่น้อง
เฮ็ดให้น้องได้
เพราะ อืมให้พี่น้องให้น้องได้สู้อ่าสู้เพื่อครอบครัวนะน้องน้องเนยอืม
สู้เออ ปีนป่ายขึ้นมากว่าสิฮอดมื้อนี้
ใช่เป็นศิลปินเออคือบนเส้นทางศิลปินก็คือก่อให้เกิดใจมุ่งมั่นและจะแบบสืบสานหมอลำศิลปะการแสดงประจำถิ่นอีสานบ้านเกิดอ่ายูกิเล่าว่ามีบ่อยครั้งที่โดนเหยียดหยามแต่เธอเลือกที่จะไม่แคร์เดินหน้าสู้ต่อไปบนเส้นทางที่เธอเลือกเธอได้ตั้งใจได้ทำอ่ะน้องเนยอ่าแล้วก็มีบ้างที่เขาพูดแบบว่าอุ้ยเป็นหมอลำเหรอก็แค่เต้นกินลำกินอ่าเป็นแค่อะไรก็พูดไปต่างๆนานาเนาะป่าคนเนาะพี่น้องเนาะอืม
ค่ะ อืม เออ นี่ล่ะมันก็เลยเฮ็ดให้น้องนี่สะสม drama
อืม
มาตั้งแต่อายุ
ตอนนี้คือสีมืดแล้ว
มาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดสิบสองขึ้นมาก็มี drama
อืม เป็นไปอ้ามึงไปได้ไม่ไกลหรอกเดี๋ยวก็แบบได้กับนักดนตรีอะไรบ้างนู่นนี่บ้างในในวงเมาไปสารพัดอย่างเออ
อืม เว้าไปพี่น้องเออ เด็กน้อยมันสิรับหยังได้
เด็กน้อยเออก็ไม่แค่นั้นค่ะแล้วเขาก็คิดไปอ่าเพราะเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดหมอลำที่มีคุณภาพทางจิตใจและเป็นเอกลักษณ์ของคนอีสานด้วยอืมอย่าสีว่าทุกคนน่ะสิเป็นเหมือนกันทุกคนอันยังประมาณนี้อย่าสิไป
ค่ะ แม่นค่ะอย่าไปตัดสินเขา
วิพากษ์วิจารณ์เขาตัดสินใจตัดสินเขาอืมหมอลำที่ท่านอายุมากแล้วก็อาจจะมีตายไปบ้างนะคะถ้าไม่มีคนรุ่นใหม่ๆหรือว่าเด็กรุ่นหนูมาช่วยสืบสานเออน้องก็เว้าถึกแม่นมันก็ต้องมีเด็กน้อยคอยดันขึ้นผู้เฒ่าเพิ่นก็สิวางมือเพิ่นก็สิมา
อืม ก็เว้าถูกเดะ เออสมัยแต่กี้ผู้ใดล่ะ อั่น
เออ
เสียงอีสานเนาะโอ๊ยดังซุมื้อนี้ก็
อืม นั่นแหละเพิ่นก็สิคอยอันดันขึ้นเรื่อยๆเด็กรุ่นใหม่ดันขึ้นเรื่อยๆใช่ไม่ใช่ว่าจะให้คนแก่มาลำจนเฒ่าก็เป็นไปบ่ได้น้องเพิ่นอ่าน้องก็พูดถูกเออ
เริ่มมี เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเรื่อยเรื่อย เราก็เห็น เออ เป็นไปบ่ได้ ช่วงนี้เด็กน้อยสิบหกสิบเจ็ดก็ดังพี่น้องได้มาเป็นนางเอกหมอลำ
เออ อืม เด็กเด็กน้อยเดี๋ยวนี้
คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ เออ
โอ๊ย ตอนนี้ก็ดัง
ใช่คือเด็กรุ่นใหม่คือจะเขาเขาเขาแบบเขารักใน
เออ เขามีความ
ถ้าเขาเป็นรักจริงๆเนาะเขามีความสามารถเนาะ
เออความสามารถ
เออเขาก็มาทำงานในด้านนี้สืบสานวัฒนธรรมอีสานเออให้อยู่ต่อไปกับคนไทยเนาะเออประมาณนี้แหละนะ
น้องก็
เออน้องก็ได้พูด
ถือว่าสู้ชีวิต
อืม
จนล่าสุดที่ออกมาโพสต์ว่าสิลง เราก็บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดที่โพสต์ที่คลิปที่กุ๊กโพสต์ไปก่อนหน้านั้น
ใช่ อ่าโพดคลิปก่อนหน้าอ่าคลิปก่อนหน้านั่นแหละพี่น้องที่เฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นเด้ออืม
อืม แม่นค่ะ
นี่แหละประวัติน้องก็ประมาณนี้แหละค่ะอ่าน้องก็บอกทิ้งท้ายว่าอ่าบอกทิ้งท้ายทำนองของหมอลำมีหลายทำนองเธอยังรู้ไม่ถึงครึ่งของที่มีอยู่
ค่ะ
อ่าอยากรู้เรียนรู้ศิลปะอ่าและการแสดงหมอลำอะไรประมาณนี้อ่า
น้องมักทำนองขอนแก่นพี่กุ๊กที่ลำอยู่ตอืนนี้ก็เป็นทำนองขอนแก่นที่น้องมัก
อืมอ ม อืม น้องก็บอกว่า เออทำแล้วก็จะทำให้ดีที่สุด อ่า น้องก็
ค่ะ
ต้องติดตามว่าน้องจะไปทางไหน น้องจะไปเป็นอ่า
ไปยังไงต่อ
เป็นนางเอกต่อหรือว่าไปจะทำงานด้านไหนนะคะอ่า
งามๆมันสิดีบ่ดีเป็นสายบันเทิงเป็นดาราก็บ่ว่า
อ่านั่นแหละ นั่นแหละ อาจจะมีเฮาก็ต้องรอติดตามต่อไปค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ มันกับมืดแล้วเด้อค่ะ
เว้าจนมืด
วาดีเบาจนมืดพี่น้อง อ่า แล้วก็ฝากติดตามน่ะ ไฟกำลังมา อ่า แล้วก็ฝากติดตามให้กำลังใจน้องยูกิต่อไปนะคะ
ค่ะ
ทุกคนนะซอยกัน
ซอยกันเม้นซอยกันแชร์ค่ะเป็นกำลังใจให้น้องยูกิ่
อ่าใช เป็นกำลังใจให้น้องสู้ต่อไปค่ะ เพราะว่าน้องก็เพิ่งอายุน้อยๆเนาะ เพิ่งสิบห้าเอง
แม่นค่ะสิบห้าปี
ให้น้องอยู่บนเส้นทางหมอลำสื่อสาร อ่า ต่อไป เอฟ ซี ก็ประเพณีต่อไปอืม
ประเพณีของอีสานเราไปเรื่อยๆค่ะ
คือ เอฟ ซี ก็ต้องให้กำลังใจต่อไปอย่างสีนะ โอเคเฮาฝากแค่นี้ละน้องน้องเนยอืม
ค่ะ ฝากแค่นี้ค่ะพี่น้องก็เว้าจนมืดจนค่ำแล้ว
เออบอกจนมือจนเข้าเลยพี่น้อง โอเค ไปละค่ะ
ค่ะก็
สาวกุ๊กเขมราฐกับน้องเนยเพจสารขับข่าว
เพจอีสานคาบข่าวค่ะ
ค่ะโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ